ไม่ไม่ค่อยยากเท่าไหร่คำถามเปิดคำถามปิดเพราะฉะนั้นสิ่งที่ เอ่อทำไมเราต้องเราต้องสนใจเรื่องคำถามทั่วไป ก็เพราะว่า เมื่อไหร่ เมื่อการการที่เราสามารถจะถาม นะครับคำถามที่ถูกต้องห้ามไม่ใช้คำถามนำเราจะต้องมีการเลือกระหว่างคำถามเปิดคำถามปิดคำถามสมมุติ ที่เราจะต้องเลือก เพราะฉะนั้นคำว่าคำถามทั่วไปนั้นก็คือเน้นไปว่าเมื่อไหร่ท่านควรจะถามคำถามเปิด เมื่อไหร่ท่านควรจะถามคำถามปิด และจะมีลำดับของคำถามเปิดและคำถามปิดอย่างไร บางครั้งมันอาจจะต้องเริ่มด้วยคำถามปิดก่อน บางครั้งมันอาจจะต้องเริ่มด้วยคำถามเปิดก่อนแล้วตามด้วยคำถามปิด บางครั้งอาจจะเปิดสองคำถามแล้วตามด้วยคำถามก็ได้มันไม่ไม่ได้มีข้อจำกัดอะไรนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องเลือกใช้ในสถานการณ์ที่เหมาะสม นะครับอ่ะลองดู อันแรกนะครับ พยานเห็นหน้าคนร้ายไหม เปิดหรือปิด พยานเห็นหน้าคนร้ายไหม ปิดนะครับพยานเห็นหน้าคนร้ายไหมปิดเพราะว่ามันตอบว่าเห็นไม่เห็นอย่างนี้ปิด โอ๊ยโทษ พยานเห็นหน้าคนร้ายชัดเจนหรือไม่เปิดหรือปิด ปิดเพราะว่ามันชัดเจนกับไม่ชัดเจนคือคำตอบ ทำไมพยานจึงเห็นหน้าคนร้ายชัดเจน เปิดเพราะมันตอบไม่จะตอบได้เพราะว่าอยู่ใกล้เพราะว่าจำได้เพราะว่าคุ้นเคยกันเป็นญาติกัน อย่างนี้เปิด พยานจำหน้าคนร้ายได้หรือไม่ อันนี้ปิดเพราะว่ามันจำได้กับ จำไม่ได้ ในห้องพิจารณานี้มีคนร้ายหรือไม่ ปิดนะครับเพราะว่ามีกับไม่มี นะครับทำไมพยานจึงจำได้ว่าเป็นคนร้าย เปิดนะอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นลำดับของเหตุการณ์เห็นไหมเราอันนี้คือลำดับมาแต่ว่ามันจะมีคำถามปิดสองคำถามคำถามเปิดหนึ่งคำถามปิดสองคำถามเปิดหนึ่งคำถาม ก็ได้ไม่ได้จำกัด นะครับ โอเคนะไม่ยากนะครับ คือเราต้องการ sequence เราต้องการลำดับของการถาม นะครับแต่ลำดับของการถามนั้นเนี่ยบางทีเราเลยต้องเลือกไงครับว่าสถานการณ์อย่างเงี้ยเราควรจะใช้คำถามเปิดให้พยานอธิบายก่อนแล้วคำถามปิดโดยเฉพาะเจาะจงหรือบางครั้งพอเราได้คำตอบอย่างเงี้ย เราได้คำตอบว่าคำถามที่สี่นะครับ เอ่อเอ่อ เอาคำถามที่สองก็ได้คำถามที่สองเราได้คำตอบว่าพยานเห็นหน้าคนร้ายชัดเจน หยุดดีไหม หยุดได้ไหมเราได้คำตอบแล้วนี่ว่าพยานเห็นหน้าคนร้ายชัดเจนจริงๆเราได้คำตอบแล้วนะ แต่เราต้องการหนักแน่นมากกว่านั้นน่ะ ว่าเหตุผลที่เขาเห็นหน้าคนร้ายชัดเจนน่ะเพราะอะไรเราจึงต่อด้วยคำถามเปิด ให้พยานอธิบายเพิ่มขึ้นว่าเหตุที่เห็นหน้าคนร้ายชัดเจนเพราะบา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  มันได้เน้นย้ำน้ำหนักเข้าไป นะครับ แต่ถ้าแต่ถ้าแต่ถ้าคุณไม่เตรียมกับพยานมาก่อน พยานผมเห็นหน้ากับคนร้ายชัดเจนแล้วทำไมยังเห็นหน้าคนแล้วเออไม่แน่ใจเหมือนกัน เออเห็นชัดเจนไหมวะเออ เห็นหน้าเมื่อกี้ตอบแล้วว่าเออเห็นหน้าเออเห็นหน้าชัดเจนแต่เขาทำไมชัดเจนเออเริ่มไม่แน่ใจอ่ะเออ เออเห็นหน้าชัดเจนยังไงอ่ะอ๋อเห็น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 หน้าชัดเจนตอนเขาวิ่งเขาวิ่งไปข้างๆ เขาวิ่งเข้าซอยไปก็เลยเห็นหน้าชัดเจน มันเริ่ม <laughs> ชัดเจนจริงหรือเปล่าวะ <laughs> ใช่ไหมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยครับ คือ คือมันมีอ่ะเราทำงานอ่ะเราก็รู้นะครับคำถามพวกนี้ผมเรียกว่าคำถามเสลอ เออครับ <laughs> ไม่น่าถามเลยกูอะไรเงี้ย <laughs> ครับมีมีนะครับอ่ะ ครับ ข้อหนึ่งครับ ข้อหนึ่ง ข้าพเจ้าเห็นเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทระหว่างจำเลยกับผู้เสียหาย ข้าพเจ้าเห็นเหตุการณ์ทะเลาะวิวาท ระหว่างจำเลยกับผู้เสียหาย เออถามว่ายังไง ข้าพเจ้าเห็นเหตุการณ์ทะเลาะวิวาท ระหว่างจำเลยกับผู้เสียหาย อันนี้ยากหน่อย นะครับพี่ช่วยไหมครับอันนี้ยากมากเลยครับ <laughs> ยากๆต้องให้คนอาวุโสหน่อยครับ อืม ครับ เปิดไมค์นิดนึงครับ ผมต้องการคำตอบว่าข้าพเจ้าเห็นเหตุการณ์ทะเลาะวิวาท ระหว่างจำเลยกับผู้เสียหาย ข้าพเจ้าเห็นเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทระหว่างจำเลยกับผู้เสียหายจะถามว่าอะไร โทษพี่ว่าความมานานยังครับ สิบหกปี แห่งความหลัง
ขณะที่พยานเดินมาถึงที่เกิดเหตุ พยานเห็นเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
อ่ะข้าพเจ้าเห็นเหตุการณ์ทะเลาะนะครับหมายตกสระอาไปตัวทะเลาะวิวาทระหว่างจำเลยกับผู้เสียหายได้โอเคครับได้อ่ารอดไปนะครับ พี่ยังโดนทนายสิบหกปีอยู่นะครับ <laughs> ไม่โดนลดนะครับ <laughs> อ่ะข้อสอง ผู้เสียหายได้รับบาดเจ็บ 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 อย่าอย่าทำอย่าทำแบบอย่าทำให้มันเป็นสถานการณ์ที่แบบ งงอยู่ฮะไม่รู้ล่ะเห็นไหมเนี่ยคือคำคือคือเวลาเราถามอย่างเดียวอะเวลาที่สมมุติเราเป็นทนายอะไอการตั้งคำถามเนี่ยบางทีมันเหมือนกับง่ายนะเพราะเราอยากจะถามอะไรก็เราก็คาดหวังว่าพยานเนี่ยจะตอบในสิ่งที่เราคิด แต่พอเราเจอคำตอบก่อนน่ะแล้วเราเปลี่ยนไปใช้วิธีในการว่าคุณต้องตอบคุณต้องถามเพื่อให้ได้คำตอบอย่างเงี้ยมันเริ่มรู้สึกยากมันเป็นเรื่องปกติมากเลยไหมครับแต่ว่าเวลาที่เราว่าความเราไม่คิดหรอกเฮ้ยทำไมคำถามนี้พยานตอบไม่ได้ คำตอบนี้อยู่ในใจของทนายแล้วทำไมพยานตอบไม่ได้ก็แง่เนี่ยมันอยู่ในใจของทนายไม่ได้อยู่ในใจของพยานนี่หว่าใช่ไหมเออไหม ครับ เนี่ยคำตอบง่ายๆนะผู้เสียหายได้รับบาดเจ็บ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ่ะมีคนช่วยไหมเอาหาหาคนอ่ะช่วยช่วยใกล้ๆ ผู้เสียหายได้รับบาดเจ็บ
ทะเลาะกันแล้วเป็นอย่างไร
ทะเลาะกันอะไรทะเลาะกันครับเวลาถามนี่อันนี้อันนี้คือข้อเสียอย่างหนึ่งเดี๋ยวว่าคือเวลาเราถามเนี่ยถามให้เต็มประโยค จดไว้นะครับถามให้เต็มประโยค ถามให้มีประธานกริยากรรมนะครับ หรือมี complement ก็ว่ากันไปนะภาษาอังกฤษนะครับ ถามให้มีครบเต็มประโยคให้มีประธานเสมอ บางทีอ่ะชอบถามผมเจออย่างเงี้ยนะครับแล้วไงอ่ะ นะครับ กินข้าวยังอ่ะอะไรเงี้ยคือมันไม่รู้อ่ะว่าใครกินข้าวใครแล้วไงอ่าไม่ครับ
หลัง
ผู้เสียหายได้รับบาดเจ็บ
ค่ะ หลังจากจำเลยและผู้เสียหายทะเลาะกันแล้วเป็นอย่างไร ผลเป็นอย่างไร
ดีกัน
<laughs>
คือมันไม่บังคับให้ผมตอบไง คือมันบังคับให้ต้องบังคับให้ผมตอบเรื่องนี้ให้ได้
หลังจากที่จำเลยและผู้เสียหายทะเลาะกันแล้วผู้เสียหายบาดเจ็บหรือไม่
อ่าผู้เสียหายได้รับบาดเจ็บครับอ่าโอเคได้นะครับ นะครับ ต่อไปข้าพเจ้ากลัวโดนลูกหลงจึงวิ่งออกไปก่อน ข้าพเจ้าจึงโดนลูกหลงลูกน้องผมเองครับ ครับ ลูกน้องผมเองครับ ตอบไม่ได้เสียคนนะครับ ตอบไม่ได้ไม่ผ่านโปรนะ
ว้าย
บอกโชคดีค่ะหนูผ่านแล้วอะไรเงี้ย ครับถามว่าไอ้ตอบว่าข้าพเจ้ากลัวโดนลูกหลงจึงวิ่งออกไปก่อน
ทำไมพยานถึงเห็นเหตุการณ์แค่ช่วงต้น
เพราะว่าผมกลัวโดนลูกหลงครับเลยผมเลยวิ่งเหตุการณ์ออกไปเออวิ่งออกไปก่อนอ่าอย่างเงี้ยมันบังคับว่าผมต้องตอบอย่างนี้ได้เลยนะครับ รอดไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ
รอดนะคะ
ข้าพเจ้าได้ยินอย่างชัดเจน ข้าพเจ้าได้ยินอย่างชัดเจน นี่ก็พี่เขาขมวดคิ้วมาตั้งแต่บ้านเลยนะครับพี่ครับ <laughs> นะครับข้าพเจ้าได้ยินอย่างชัดเจน
ครับพยานได้ยินเสียงยังไงครับผม
ได้ยินเสียงยังไง เสียงปั้ง <laughs> ได้ยินเสียงยังไงเสียงอะไรอะครับ
พยานได้ยินเสียง เอ่อได้ยินเสียงทะเลาะกันยังไงครับ
อ่า ได้ยินเสียงทะเลาะกันยังไงบ้างอ่าแต่ก็ได้ได้ยินเสียงทะเลาะกันอย่างชัดเจนอ่าโอเคครับได้ได้